ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 797 ตอน หลวงปู่สวงแกล้งให้เห็นเทพเห็นผีตั้งแต่เด็กๆ อีกหนึ่งความเหมือนที่แตกต่าง มีความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเขาตั้งแต่2 ขวบ ที่มีตาวิเศษสามารถมองเห็นในสิ่งที่คนปกติธรรมดาไม่สามารถจะมองเห็นได้ ด้วยความเป็นเด็กก็ไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่ตัวเองเห็นนั้นคืออะไร เดิมทีเดียวคุณถนอมเป็นคนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เป็นชาวบ้านธรรมดาเหมือนคนทั่วๆไป ตอนที่คลอดคุณถนอมแม่ได้บอกว่า ตอนคลอดคุณถนอมออกมานั้นคุณถนอมมีสายรกเป็นสังวาล จนกระทั่งอายุได้2 ขวบที่อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่กำลังนั่งเกวียนไปกับพ่อผ่านหมู่บ้านหนึ่ง สายตาของคุณถนอมก็เจอเข้ากับกลุ่มเด็กผมจุกนุ่งโจงกระเบนวิ่งเข้ามาเล่นกับควายที่เทียมเกวียน ต่างวิ่งล่อตัวควายอย่างสนุกสนาน ในขณะที่ควายกำลังเทียมเกวียนอยู่และค่อยๆเดิน เป็นภาพที่เห็นขณะที่กำลังนั่งอยู่นั้น เขาจึงร้องบอกพ่อว่า มีเด็กมาวิ่งเล่นอยู่กับควาย ผู้เป็นพ่อได้ยินก็รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้ชื่อเสียงดังมากเรื่องวิญญาณ ที่ออกมาหลอกมาหลอนคนแม้ในเวลากลางวัน แต่พ่อตอบเขากลับไปว่า คงจะเป็นเด็กในหมู่บ้านนี่แหละ บางครั้งคุณถนอมยังเห็นผีควาย ที่มีแต่หัวของควาย ลำตัวไม่มีเนื้อหนังมีแต่กระดูกเลือดแดงฉานไปทั้งตัว ซึ่งผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าน้อยคนนักที่จะได้เจอปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ จนอายุได้ประมาณ 8-9 ขวบ ในขณะที่เขากำลังเล่นอยู่กับน้องสาววัย2 ขวบ เขามองไประยะประมาณสัก50 เมตรเห็นจะได้ ก็เห็นว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่ง กำลังเดินตรงมาที่เขาอยู่ เขาจึงรีบปัดกวาดเศษใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่ให้เตียนตรงด้านหน้าของเขากับน้องสาวเพื่อหวังจะได้ก้มกราบพระองค์นั้น ครั้นพอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้น พระภิกษุที่เขาเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ได้หายไปซะแล้ว เขาตกใจมาก จึงหาไปทั่ว หาไปแม้กระทั่งจอมปลวกที่อยู่ข้างหน้าเพราะคิดว่าท่านคงจะหลบที่ด้านหลัง แต่ก็ไม่มี ทำให้เขากลัวมากจึงรีบวิ่งหนี วิ่งไปได้สักระยะหนึ่ง นึกขึ้นมาได้ว่าลืมน้องสาว ต้องจำใจวิ่งกลับไปรับน้องสาวที่กำลังร้องไห้จ้า หลังจากนั้นนานพอสมควร เขาถึงได้รู้ว่าพระองค์นั้นจริงๆแล้วเป็นดวงวิญญาณ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณถนอม ซึ่งยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายตลอดชีวิตของคุณถนอม อย่างหนึ่งที่คุณถนอมมีความเห็นเหมือนกับทุกๆท่านนั่นก็คือ ความศรัทธาในตัวหลวงปู่สวง เรามาฟังคุณถนอมเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มแรกกันเลยครับ เริ่มรู้จักกับหลวงปู่สวงเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอฮะ
คือยินแต่ชื่อฮะได้ยินแต่ชื่อคือเจออย่างที่บอกว่าวันนั้นนะที่เจอคือไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ตอนนั้นเป็นเด็กๆยังเล็กๆอยู่เลยจำได้เหรอฮะ
จำได้ผมจำได้คือเด็กๆอ่ะตอนผมเด็กๆอ่ะผมมี ที่แม่เขาเล่าให้ฟังบอกเกิดตอนเกิดมา มี ลักษณะเหมือนมีสายสังวาลอ่ะ
เหรอฮะ
ที่ตัว
ครับ
แล้วก็ พอโต ได้เดือนหนึ่งก็หายมั้งแม่เขาเล่าให้ฟัง
เหรอ
เหมือนสมัย เหมือนหนังจักรวงศ์คือจะมีสายสะพายมีสังวาลห้อยอ่ะห้อยไป
เหรอ อ๋อฮะ
แล้วตอนช่วงเด็กอ่ะคืออะไรที่คนอื่นไม่เห็นอ่ะผมจะเห็น
เหรอ
ผีอะไรเงี้ยผมที่คนอื่นเห็นอ่ะแต่ผมเห็นคนเดียว
อ๋อ อย่างเช่นเคยเห็นตอนนั้นเริ่มกี่ขวบที่ว่าเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ4 ขวบ5 ขวบนี่แหละ
ครั้งแรกที่เห็นเห็นอะไรก่อน
เห็นเด็กคือเด็กผมแบบว่าบ้านนอกอะเนาะเมื่อก่อนนี้จะเป็นทางเกวียนแล้วพ่อก็พานั่งเกวียนไป คือตัดปอแล้วก็จะเอาไปแช่น้ำเพื่อจะลอกปอเอาปอไปขาย
อืมอืม
พ่อก็เลยให้เรียนไปกับแก
โอ้ อืมที่บ้านมีเกวียนด้วยเหรอ
สมัยก่อนมี
โอ้
ทั้งวัวมีเกวียนมี
แส ก็แสดงว่าเมื่อก่อนนี่ก็คงต้องมีฐานะใช่ไหม
แหละ ไม่ใช่อะคือบ้านนอกส่วนมากก็ต้องมีทุกบ้านแหละฮะ
ต้องมีทุกบ้านเลยเหรอ
ขนข้าวอย่างเงี้ย ขนต้นกล้าไปนาอย่างเงี้ยไถไปนาอย่างเงี้ยต้องมีส่วนมากมี
อืม อืม อื มผมก็นึกว่าเน่ะบ้านไหนมีเกวียนมีวัวเทียมเกวียนหรือว่าควายแสดงว่าบ้านนี้ต้องมีฐานะ
ไม่ใช่คือทุกคนมีควายไว้ไถนาไถอะไรทุกบ้านแหละ
อืม แล้วเห็นลักษณะที่เห็นนั่นเห็น เห็นเป็นยังไงอะฮะที่เห็น
เห็นเป็นพวกเด็กๆอ่ะคือจะเป็นเด็กสมัยก่อนอ่ะจะมีเป็นจุกเป็นแกะอย่างเงี้ยทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วเสื้อผ้าไม่ใส่
อืม
ก็จะนุ่งก็นุ่งเหมือนจูงกระเบนเหมือนกันอ่ะแล้วก็วิ่งเล่นเลาะ
อืม
รอบเกวียนนะผมอ่ะ
เหรอ แล้วตัวเราอยู่ตรงไหน
ผมก็นั่งอยู่ตรงข้างหน้าเกวียนอ่ะที่เวลาผมนั่งแล้วก็จะมีพ่อนั่งประกบข้างหลัง
อืม อืม
เอาไว้ดึงว่าให้ควายมันหันไปมันเลี้ยวไปทางโน้นเลี้ยวทางนี้อะไร
อ๋อ
ผมก็เลย
อืม
เห็นมันวิ่งลอดไปลอดมาแถวตรงที่ควายมันเดินอ่ะที่ตรงที่เขาเทียมควายอะไร
เหรอ
ตรงเกวียน ผมก็เลยสงสัยบอกพ่อ ที่เด็กพวกนี้มาจากไหน พ่อแกก็เริ่มสงสัยแล้วทำไมแกไม่เห็นว่าไอ้นี่ไม่เห็นได้ไง
อืม อือๆ
แกก็เลยบอกว่านู่นเด็กบ้านนู้นพ่อแม่มันมาตัดตอตัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยวิ่งเล่นแต่ผมก็ไม่รู้อ่ะแต่พ่อแกรู้แล้วว่าผมเห็นอะไร
อืม
น่ะมันแรงใคร ไปคนเดียวเนี่ยก็โดนหมดแหละ
เหรออืม
เดินเดินคนเดียวเนี่ยโดนแน่
กลางวันหรือกลางคืน
กลางวันนี้ก็โดน
เหรอ
เป็นต้นที่เรียกว่าต้นมะค่าโมงอ่ะ
อ๋อมา5 โมง
ต้นมันใหญ่มากเลยต้นใหญ่มาก
อื ม
แล้วก็บางทีก็เสียงหล่นตุ๊บ แต่ไม่หาอะไรไม่เจอหรอกแล้วผีเผลอเข้าป่าช้าคนอื่นไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็นคนเดียว
เหรอ
ร้อง
อืม เห็นแล้วกลัวเรากลัวไหมถ้าเราเห็นอะ
กลัวดิครับตอนเด็กอะกลัวเลยเห็นผีอะส่วนมากมันจะไม่มาเหมือนอย่างในหนังนี้ใช่ไหมเหมือนในหนังจะเป็นรูปลักษณะคน
อืม
อันนี้มันเป็นรูปลักษณะพวกวัวพวกควายอย่างเงี้ย
อ้าวยังไงเหรอหน้าเป็นวัวเหรอ
คือตอนแรกก็เป็นวัวอยู่พอผมจ้องจ้องไปดูดูไปอ้าว มันไม่ใช่วัวแล้วตาเป็นสีแดงแล้วก็
อืม
หนังก็ไม่มีนะไม่มีหนังไม่มีอะไรเลยเลือดเต็มตัวเลยแล้วมันก็ทำตาปิดๆแล้วก็สะบัดหางสะบัดหูอย่างเงี้ยแล้วก็จ้องมาทางผมพูดแล้วผมยังขนลุกผมจำได้ติดตามหมดอ่ะ
อืม เหรอ
<laughs> ผมจำแม่นมากเลยจำได้หมดอ่ะที่ว่า
อืม
ไปเจออะไรตรงไหนตรงไหนบางทีไปปักเบ็ดอย่างเงี้ยกลางคืนก็ไปดูเบ็ดรอบกลางคืนเนี่ย
อืม
ไปก็เจออย่างเงี้ยถามพ่อพ่อนี่อะไรอ่ะหรือไม่มีอะไรหรอก ไปเถอะแต่จริงพ่อแกรู้ <laughs> แก
อะ
บอกเออไป
อะ
ไม่มี
อะไรนี่แล้วที่เราถามก็คือนี่อะไรนี่คืออะไรนี่คือเราเห็นอะไรอะ
บางทีก็เป็นเสียง
อืม
เป็นเสียงมั่งเป็นเหมือนปลาเหมือนงูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ผมย้ายไปอยู่บ้านนั้นอย่างว่าสมัยก่อนก็ แรงของแรงมากแถวบ้าน
อืมตอนนั้นน่ะอยู่จังหวัดอะไรจังหวัด
อยู่สุรินทร์นะ
อ๋อสุรินทร์เหรอ
ผม ผมเด็กๆผมก็อยู่สุรินทร์
อืม แล้วที่บ้านมีช้างไหม
ที่บ้านไม่มีครับ
เหรอ
เพราะว่าโอ้โหช้างไม่ใช่หาเลี้ยงง่ายๆเนาะ
อืม
เนี่ยนั่นนะคือต้องคนต้องมีฐานะ
อ๋อ
ถึงจะมี
อ๋อแสดงว่าวัวกับควายนี่มันขี้ผงเลยนะต้องเป็นช้างถึงมีฐานะใช่ไหม
มันต้องมีฐานะคือคนที่มีช้างส่วนมากอย่างสมัยก่อนอ่ะคนบ้านนอกถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นกำนันเนี่ยต้องใหญ่จริงๆคือใครหรือไม่ได้อ่ะ
อืม
เอาง่ายๆอ่ะก็คือ คนที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือต้องเป็นโจร
เป็นโจร
โจรต้องเลี้ยงโจร
เหรอ
แล้วแถวบ้านนอกเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เหรอ
คนเขาเกรงคือถ้าคนเป็นกำนันสมัยก่อนคือคนต้องเกรงขามคือชี้นกก็ต้องเป็นนกอ่ะ
อืม
สมัยก่อนนี่กำนันผู้ใหญ่บ้านเดินผ่านมาเนี่ยโอ้โหชาวบ้านเนี่ยตัวลีบเลยนะ
เหรอ
เบ้ตอนผมเด็กๆจำได้หมดแหละเพราะว่าถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านไปไหนเนี่ยโอ้ มีอะไรก็ต้องให้อ่ะ
อ้าว อื
<laughs>
ม
เป็นเหมือนเป็นอิทธิพลน่ะสมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนที่ผมเด็กๆอ่ะ
อืม
ใครที่ได้ชื่อที่ได้ว่าเป็นกำนันนะไม่ใช่ได้มาโดยเขาแต่งตั้งคือทางการใหญ่เขาแต่งตั้งเขาเห็นแล้วว่า
อืม
คนนี้อาจจะเป็นเคยเป็น มหาโจรหรืออะไรอย่างมาก่อนเนี่ยพวกนี้
อืม
พวกหนังเหนียวทั้งนั้นเนี่ยแถวบ้าน
เออ
โอ้โหไม่ต้องคุยเลยปืนเตินไม่ต้องคุย เขาจะมีทางเดียวก็คือพวกเอาไม้ไผ่หรืออะไรเนี่ยเสียบตูดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถึงจะตาย
อืม
ก็ตอนผมไปเรียนที่อำเภอผมรู้จักจะเรียกแปะกังแปะกังคนอยู่ในอำเภอปราสาทนั่นแหละ
อืม แปะกังเหรอคนจีนเหรอ
คนจีนแกเป็นคนแบบว่าคือเหมือนกับคหบดีนะอยู่ในอำเภอนั่นแหละแกก็มี
อืมอืม
หน่อยเนาะแกมีปั๊มมีอะไรมีโรงน้ำแข็งโรงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอา
อืม อืม
แกซื้อสวนไว้ผมก็ไปอยู่กับพี่ข้างสวนแกนั่นแหละผมเรียนหนังสือตอนนั้นอยู่ ขึ้นมศ.1มั้งก็ไปอยู่กับแก
อืมอืม
ก็เอาขยะไปทิ้งแกก็เล่าอันเนี้ยหลุมเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยหลุมละ5 ศพ4 ศพ 5 ศพอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ขุนโจรทั้งหลาย โดนพวกในอำเภอเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่านายอำเภอเสนอโหแกปราบจนคือแกย้ายไปอยู่ที่ปราสาทเงียบเลยโจร
อืม
ไม่มีเลยแล้วก็เอาไปฝังที่สวนแปะกังนั่นแหละ โอ้โหแก แปะกังแกก็เล่าให้ผมฟังว่าผมเอาขยะไปเทเพราะว่ากลางคืนผมกวาดขยะด้วย
อืม
พอเช้าก็เอาขยะไปทิ้ง
อืม
ในสวนแก
ขยะจากไหนอ่ะ
ขยะผมก็กลางคืนผมกวาดตลาดด้วย
อ๋อกวาดตลาดเหรอ
สมัยก่อนไม่มีรถขยะเก็บแบบนี้ใช้รถเข็น
อืม อืมอืม
แล้วก็กวาดตลาด
อืม
ผมช่วยพี่เขากวาดแต่กลางคืนบางทีผมก็ไปเพราะว่าพี่เขาก็เหนื่อยกลางวันเขาขายของด้วยอะไรเงี้ยขายของที่
อืมตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดที่ปราสาท ที่เรียกว่าตลาดกังแอนตำบลกังแอนสมัยก่อนตอนช่วงนั้นนะรุ่งเรืองมากแล้วก็ช่วงนั้นพ.ศ.
อืม
18 19เนี่ยที่เขมรเขากำลังแตกมานะ
อืมอืม
ที่เขมรแดงบุกมาแล้วก็แตก
อืม
บูก็เห็นพวกนั้นมาแล้วพวกลูกเล็กเด็กแดงอ่ะที่มันหนีทัพหนีตายมาเห็นสงสารบางคนก็แขนขาดขาขาดผมก็ไปได้ไป
อืม อืมอืม เหรอ
บุญตามอะไรเงี้ยก็ไปดู ช่วงนั้นนะเศรษฐกิจแถวนั้นนะดีมาก
อ๋อผู้นี้เขาเอาเงินเอาทองมาด้วยมาซื้อเหรอ
ใช่ บางคนนะเด็กเด็กประมาณไม่เกินป.5 นะอย่างพูดถึงอย่างทางบ้านเราเนี่ยนะ
อืม
แบกปืนมานะ
เหรอ
แบกปืนนะพวก M16 อะไรเนี่ยมาแลกข้าวแลกอะไรแลกพวกน้ำขวดอะไรเงี้ยบ้านผมอยู่ห่างชายแดนอยู่ประมาณ40 โลเอง เวลาขึ้นมาทีโอ้โห กลางคืนนี่วันไหนถ้าไม่ได้ยินเสียงปืนนะนอนไม่หลับนะโอ้แล้วก็ต้องขุดหลุมกันอยู่นะ
เหรอ
เวลาเสียงปืนมาที่ตู้มเราต้องวิ่งก็หลบภัยแล้วหลุม
เหรออ๋อต้องขุดหลุมหลบภัยไว้เลยเหรอ
ใช่ใช่
อ้าวถ้าเกิดว่าเราอยู่ในหลุมเนี่ยเกิดมันระเบิดมันลงตุ้มแล้วกลบหมดจะทำไงอ่ะ
แต่ก็ยังไม่เคยเจอนะยังไม่เคยมี
เหรอ
ฝั่งไทยยังไม่เคยมีแต่มาตกเฉยๆตกแถวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลางคืนนี่ก็โอ้โห นั่งมองกันอาจจะมีเสียงไม่รู้ปืนอะไรผมไม่รู้ว่ามันเป็นไฟเลยนะปุ๊บลอยไปลอยมายิงกันไปยิงกันมา
อืม
เมื่อก่อนนะนวดข้าวนะจะใช้คนนวดนะไม่ใช่ใช้รถใช้ไม้หนีบแล้วก็ฟาด นวดอ่ะไม่รู้ว่าเสียงนวดข้าวหรือเสียงระเบิด
<laughs>
แต่วันไหนถ้าไม่ได้ยินนะก็คือนอนกันไม่หลับอ่ะพวกผมวัยรุ่นกันนะ
เออ เหรออืม
นอนไม่หลับเลย ตุ้มตามตุ้มตามมาเอาแล้วหลบเข้าหลุมที่นี้ดับแล้ว
อืม นะแต่ก็ยังเห็นผีอยู่ตลอดนะ
ช่วงหลัง ก็เห็นอยู่ แต่
อืม
มันเป็นลักษณะคือไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตน
อืม
เป็นแบบว่าได้ยินเสียงเวลาเดินกลางคืนกันนะเวลาไปดูหนังพากันไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เสียงมันวิ่งขึ้นต้นไม้อ่ะ
เหรอ
กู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 พอถึงยอดปุ๊บดังแล้วก็ร่วงมาตุ๊บ
อืม
แล้วพวกรุ่นพี่ก็บอกกูว่าแล้วอย่าขึ้นอย่าขึ้นมึงไม่เชื่อกู
อย่าขึ้นคืออะไร
คือเขาพูดไม่ให้พวกผมเด็กๆกลัวไง
อ๋อ
คือสมัยก่อนเวลามีหนังมีอะไรฉายกลางแปลงอะไรไม่รู้งานศพงานบวชอะไรเนี่ยเดินไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยแล้วท
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
ี่บ้านมันเป็นต้นไม้มันเยอะต้นไม้นี่เดินถ้าไม่ระวังนี่ชนเลยนะเวลามีงานก็มีหนังพวกนี้แหละแล้วก็มีรำวง สมัยก่อนรำวงของ
อืม
เกตน้อยเสน่ห์วัยรุ่น
อืม
ผมก็เนี่ยไปร้องอยู่ในเชียร์พวกนี้แหละเชียร์เชียร์รำวงเชียร์อะไรนี่แหละ
อ๋อไปร้องเพลงด้วยเหรอ
<laughs> ทุกโอ้ยผมทุกอย่าง
เหรอโอ้โห
ผ่านชีวิตมาทุกอย่าง
<laughs> เหรอ อ่าเดี๋ยววันหลังให้ร้องสักเพลงได้ไหม
นี่แน่
<laughs> ผมทำอาจจะให้ร้องเพลงเกี่ยวกับหลวงปู่สวงไง
เอ๊ะเพลงใครเขาก็เห็นมีคนร้องอยู่ไผ่พงศธรก็ร้องนี่นา
ใช่ใช่ใช่
เห็นเขาร้องยิ่งยงเขาก็ร้อง
อืม ใช่ นี่ผมทำก็ให้น้องๆมันร้องเองแล้วทำดนตรีเองนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
โอ้ยผมก็ไม่ไหวตอนนี้63แล้ว
<laughs> อืมแล้วเจอตอนที่เจอหลวงปู่นั่น รู้เลยว่าเป็นหลวงปู่หรือว่าเป็นผู้ใหญ่บอกเราตอนที่เป็นเด็กน่ะ
ตอนนั้นไม่รู้เนาะเพราะว่าไม่รู้จักหลวงปู่เลยเพราะตอนเด็กอ่ะ คือเห็นคือสภาพนี้สภาพที่อยู่ในรูปในอะไรทุกวันนี้แหละคือสภาพเดียวเลยไม่แก่ไม่คือแก่ขนาดนี้
อืม อืม
แก่ขนาดนี้แหละ
อืม
เดินดูหน้าหนาวอ่ะลมมันก็พัดใช่ไหม
อืม
ผ้าที่ขาวแกมันก็ปลิว
อืม
จีวรก็ปลิว
อืม เห็นหมด
ก็ไป ไปกัน4 คนอ่ะกวาดผมว่าเป็นคนโตเนาะผมเป็นคนพี่คนโตอ่ะบอกน้องๆกวาดกวาดเดี๋ยวพี่กวาดให้เดี๋ยวกราบพระกันนะ
อืม อืม
ก็อยู่ประมาณ40 หรือ 50 เมตรเนี่ย
เหรอ
จะถึงแกเดินมาจะถึงอ่ะ
อืม
แล้วก็ ปัดเศษใบไม้เศษอะไรเพราะมันเป็นทางเกวียนนะ
เออเออ
มันเป็นทรายดินอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แล้วไปกวาดทำไมเป็นทางเกวียนอ่ะ
ไม่ก็ผมจะกวาดให้มันสะอาดผมจะได้ไอ้นี่ไงจะได้กราบหลวงพ่อไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ
อืม
เด็กๆอ่ะถ้าเห็นพระมาก็ต้องเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมอืมอืม
เรียบร้อยแล้วก็กราบ
ได้เดินมาถึงเราไหม
ก็พอเงยหน้าขึ้นมาไม่เห็นแล้ว
อ้าว
ไม่เห็นแล้ว แค่ผมก้มหน้าไปปัดหญ้าปัดอะไรเพื่อจะกราบแกนี่แหละ
อืม
ก็ช่วยน้องๆก็ช่วยกันก็ตอนนั้นประมาณ7 ขวบได้มั้งจำได้ประมาณ7 ขวบ8 ขวบนี่แหละ คือรู้เรื่องแล้วอ่ะ
อืม อืม
พอเงยหน้าขึ้นมาอ้าวหลวงพ่อหายทีนี้ผมก็นึกแล้วผีหลอกแน่
อืม
ใช่ไหมล่ะ ก็มีจอมปลวกใหญ่อยู่ข้างๆผมก็ เดินวนรอบจอมปลวกเพื่อดูว่าแกจะไปทางไหนที่แกอ้อมไปจอมปลวกไปหรือเปล่า
อืม อืม
เอาไม่เจอพอไม่เจอทีนี้วิ่งเลย จน ลืมอ่ะว่ามีน้องสาวอยู่ด้วย <laughs> ลืมน้องสาวไป
<laughs>
ไปตั้งไกลประมาณ50 เมตรเอ้าแล้วน้องก็เอาหันมาวิ่งมาอุ้มน้องน้องก็ร้อง
เหรอ เออ
น้องอยู่ประมาณ2 ขวบกำลังตุกเต็กตุกเต็กเลย
เออ
กำลังเตรียมเลยโอ
อืม้
ย ก็ไม่คิดอะไรก็ไม่คิดว่าอย่างน้อยก็ คือผีหลอกแน่ๆอย่างเงี้ยแต่คิดแค่นั้นแหละ
อืม อืม
ทีนี้พอได้มารู้จักอาจารย์สมบัติที่แถววัดเลียบเนี่ยเข้าไปวัดเลียบ
แล้วมายังไงจากสุรินทร์มากรุงเทพยังไงอ่ะ
อ๋อผมตอนนั้นก็จบมศ3
อ๋อ
พอเรียนจบมศ3ที่อำเภอก็มีแค่ระดับมศ3สมัยก่อนมันไม่มีม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันมีมศ
อืม
แต่ถ้าจบ3ก็ไปต่อ4 5ที่จังหวัดแล้วก็ต่อมหาลัยเงี้ยแต่นี้ไม่มีทุนแล้ว
อืม
ผม พ่อแม่ก็จนไอ้ที่เรียนจบได้ก็พ่อแม่ช่วยด้วยแล้วก็อาศัยกวาดตลาดด้วยอะไร
อื ม
ขายของเสาร์อาทิตย์ ขายน้ำวันอาทิตย์บางทีก็พี่ก็รับน้ำมาให้ก็เดินขายตามบขส
โอ้เอาหลายอย่างเลยอะ
ก็บางทีก็ขายแตงโมหน้าแตงโมพี่ก็รับแตงโมแล้วก็ไปนั่งขาย
อืม
เดินขายน้ำไม่น้ำเลี้ยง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 
เออ <laughs>
เอาทุกอย่าง
เออ โอ้ ชีวิตของคุณถนอมผ่านเรื่องราวมาโชกโชนเพื่อต่อสู้กับความอยู่รอด เหมือนหลวงปู่จะแกล้งให้เห็นในทีแรก แต่พอปัดกวาดพื้นจะก้มกราบ หลวงปู่ก็ได้หายไปเสียแล้ว เหมือนกับว่า หลวงปู่รู้ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้เจอกัน จนกระทั่ง ชีวิตผกผันมาเข้ากรุงเทพ จนกระทั่งได้มาที่วัดเลียบราชบำรุง และได้พบเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวงอีกมากมาย ในคลิปหน้า เราจะมาติดตามกันว่าชีวิตของคุณถนอมที่ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่เอาทุกอย่างที่จะได้เงินไม่ว่าจะขายน้ำตามบขส. ขายแตงโม เป็นนักร้องเชียร์รำวง กว่าที่จะมาเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่สุดท้ายของบั้นปลายชีวิต คุณถนอมเจออภินิหารจากหลวงปู่อะไรบ้างในคลิปหน้าครับ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ